สวัสดีครับพบกับช่างเจกันอีกแล้วนะครับพบกับช่างเจก็มีสาระดีๆนะเกี่ยวกับงานซ่อมบำรุงรักษาระบบแอร์รถยนต์นะครับพอดีวันนี้ ได้ส่วนลดนะครับก็เลยจัดเครื่องมือมาตัวหนึ่งนะครับเพื่อมาเป็นตัว standby ตัว support เวลา เกิดปัญหาระหว่างงานนะครับนั่นก็คือตัวไมครอนเกจนะครับ สีเขียวนะครับสีเขียวเหนียวซับเนาะของ Wipcool นะครับตัวนี้ได้ส่วนลดมาพิเศษนะ ใบเทาสองใบนะใบเทาสองใบนิดๆนะครับ อ่าก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับเป็นแบตในตัวนะครับ แบตในตัวก็สะดวกหน่อยถ้าใคร ติดตามช่างเจก็จะเห็นว่าช่างเจใช้ไมครอนเกจนะครับของตัว tasco นะครับก็มาหลายปีแล้วนะครับใช้มาหลายปีแล้วบางทีมันก็ติดปัญหานะครับใช้ใช้ไป อ่าถ่านหมดนะครับ ถ่านหมด นี้มันใส่ถ่านเนาะ ถ่านหมดเงี้ยมันก็ลำบากแล้วนะครับ <laughs> นะเราก็จะ งานเราก็จะติดขัดเนาะก็เลยต้อง เรียกว่าซื้อมา standby ตัวนี้รับประกันหนึ่งปีนะครับตาม ตามที่เขาบอกเนาะ อ่ารับประกันหนึ่งปีก็ไม่มีอะไรมากเนาะแต่ติดตรงที่ว่าสติกเกอร์รับประกันไม่อยู่ในสภาพสมบูรณ์เนี่ยแหละนะครับ มันก็มันก็ยากเนาะ ของใช้งานนะสติกเกอร์แปะตรงนี้เนาะอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับยังไงมันคงไม่ได้เสียกันได้ง่ายๆหรอกตัวไมครอนเกจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยก็ได้นะ อ่ะตัวนี้นะไว้ต้องมีการแกะเนาะ หรือเปล่านะคิดว่าน่าจะต้องแกะนะครับแกะหัวนะครับเพื่อที่จะใส่ตัว อ่า ชุดนี้นะครับ นี่ชุดนี้นี่นะครับ อ่าตอนนี้นะครับช่างเจก็ทำการ ใส่ตัว กันน้ำมันเรียบร้อยนะครับอ่านะครับเปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับจะเห็นว่าหน่วยเป็น พี เอ อยู่นะครับ ก็กดเนาะ กดไอตัวสวิตช์เนาะเลื่อนนะครับแค่นั้นเอง เราจะใช้เป็นหน่วยไมครอนเนาะแล้วก็ต้องไปที่ ไมครอนนะครับอ่า ไมครอนแล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะ เรียบร้อยนะครับแค่นี้นะครับไมครอนเกจเราก็จะกลายเป็นหน่วยไมครอนแล้ว อ่ะนี้แล้วก็เอาตัวไมครอนเกจนะมาทำการชาร์จแบตนะครับ เป็นหัวไทซีโทรศัพท์ธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษนะครับ อ่ะแต่ว่ามันสามารถชาร์จแล้วก็ on ระบบได้นะ พูดถึงคือสมมุติว่าถ้าเราใช้งานอยู่นะครับ แบตมันจะหมดเราก็ต่อสายชาร์จชาร์จได้เลย จากเราทำการชาร์จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการเรียกว่าเทียบเคียงเนาะเทียบเคียงค่านะว่าสองตัวนั้นทำงานใกล้เคียงกันไหมนะครับ ไอ้เป๊ะมันคงไม่เป๊ะหรอกนะครับ ส่วนไอ้ท่อนะครับ ท่องอเนี่ยนะครับ อย่าลืมเอาตัวนี้ออกเนอะ <laughs> เขาใส่มาไม่มีรูมาให้นะ อ่ะก็เอาออกให้มันโบโบแบบเนี้ยนะครับ อ่า อันนี้จะทำการต่อนะครับ ตัวไมครอนเกจเนาะ อ่า ลองดู เจคิดว่ามันน่าจะเพี้ยนนะ เพราะว่าเครื่องแว็กของเจนั้นแว็กได้ต่ำกว่า ห้าสิบ ไมครอนแน่นอนนะครับ อันนี้แว็กได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวไมครอนเกจดู ทำการเปลี่ยนตัวไมครอนเกจนะ เอาของ tasco นะครับ ตัวเก่ามาใช้ อ่ะเดี๋ยวเปิดเครื่องเลย นะนะฮะไมครอนเกจของเจต่ำไอตัวเครื่องมันทำต่ำกว่า ห้าสิบ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว อ่าสิบเนาะสิบ ซี เอฟ เอ็ม นะครับ มัน ไม่ใช่หลักร้อยแน่ๆแหละนะครับ อ่าตอนนี้เจก็เอาตัว อ่า Wipcool นะครับ ไปแก้ไขมาแล้วนะครับ โดยการ เอากระดาษซับมันเนาะท่านเจช่างเจเข้าใจว่ามันเป็นกระดาษซับมันนะ ถ้าเข้าใจผิดก็ต้องขออภัยด้วยละกันเนาะ อ่าก็เอาไอ้กระดาษเนี้ยออกนะครับ เหลือแต่ท่อยางนะครับ เหลือแต่ท่อยาง ท่อยางเพียวๆเลยนะครับ อ่ะเปิดเครื่องนะครับเทส อ่า ลงปื๊ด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 นะครับอ่าเนี่ยครับ เครื่องแว็กมันสิบเนาะสิบ ซี เอฟ เอ็ม มันไม่ใช่มาแว็กหลักร้อยนะมันอยู่หลักสิบอยู่แล้วนะครับ มันต้องต่ำกว่าห้าสิบไมครอนอยู่แล้วนะครับ อ่าก็โอเคนะครับ ใกล้เคียงกันอยู่ ใกล้เคียงกันอยู่ อันนี้วัดได้ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนาะ อ่าอันนี้ก็ต่อมันคู่กันอยู่ในท่อเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า โอเคไหมอย่างไรนะครับ เปิดเครื่องนะครับ อ่าตอนนี้ก็เริ่มลงแล้วไปที่ร้อยต้นๆนะครับ พอๆกันพอๆกันนะครับ ไม่หนีกันนะครับ อ่ามีซูมระยะไกลโอเค อย่างนี้ก็น่าจะได้อยู่ ก็อยู่ห้าสิบสี่อ่าพอๆกันพอๆกันนะครับ บวกลบนิดหน่อย อ่ามาให้ดูนะครับ ตัวนี้อยู่ที่สี่สิบสามนะครับ ตัวนู้นอยู่ที่สามสิบสามนะครับ ก็ห่างกันประมาณสิบไมครอนเนาะ เป็นค่าบวกลบนิดหน่อย โอเคนะครับ อันนี้ก็น่าจะเริ่มนิ่งแล้ว ตัวนี้จะอ่านได้ประมาณยี่สิบ หกนะครับ ตัวนี้ยี่สิบหกเนาะ ถ้าอ่านตัวเดียวๆมันอยู่ยี่สิบห้าเนาะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนาะเมื่อกี้อ่านะครับ ตัวนี้อ่านอยู่ที่สามสิบหกนะครับ ก็เรียกว่าคลาดเคลื่อนประมาณสิบไมครอนนะครับ อ่าเดี๋ยวช่างเจจะพามาทดสอบนะครับ ตัวไมครอนเกจนะครับ กับการใช้งานนะครับ อ่าการใช้งานจริงๆนะครับ ในรถจริงๆเลยนะครับ อ่าใครจะทำรถไฟฟ้านะครับ ไฮบริด plug-in hybrid นะครับ ไอ อี วี นะครับ ที่ระบบแอร์มันเป็นอ่าคอมไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าอุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ ควรจะควรจะมีนะครับก็คือพวก อ่าท่อนะครับ ท่อสามทับแปดนะครับ ตัวนี้ก็ของอ่า Wipcool เช่นกันนะครับ อันนี้กับอันนี้ค่ายเดียวกันนะครับ อ่าของ Wipcool เนาะ อ่าส่วนสายนะครับ อันนี้ของช่างเจเป็นของ tasco นะครับ อ่าอันนี้เกจช่างเจใช้เป็นดิจิตอลนะครับ เครื่องแว็กก็เป็นของ tasco นะครับ ตัว ที บี เนาะ อ่า ไม่มีอะไรครับ ให้ดูคร่าวๆ แต่ว่าควรจะมีเลยก็คือท่อสามทับแปดนะครับ ท่อสามทับแปดแล้วเดี๋ยวจะแนะนำวิธีต่อด้วยนะครับ ทดสอบไมครอนเกจนะครับ ค่าที่ท่านท่านส่วนใหญ่อ่านกับค่าที่ผมอ่าน มันจะ คนละค่ากัน <laughs> อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับช่างเจต่อไงก็เดี๋ยวจะทำการ flushing ก่อนนะครับ flushing ก็โดยใช้ สายนะครับของ tasco นะครับ tasco Black ต่อกับเครื่อง flushing นะครับ เอ ซี ห้าหนึ่งเก้านะรุ่นนี้ไม่ได้นำเข้ามาแล้วเนาะ เอ ซี ห้าหนึ่งเก้าก็ต่อเดี๋ยวฟัชชง flushing ก็เดี๋ยวจะต่ออุปกรณ์อุปกรณ์นะครับ ให้ดูว่าทำรถไฟฟ้านะครับ ไฮบริดอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นคอมไฟฟ้าคือที่ต้องการ ทำระบบนะครับ ให้มันละเอียดนะครับเขาต่อกันอย่างไรนะครับ หลายคนต่อเกจต่อเครื่องหลายเครื่องอะไรอย่างเงี้ยมันวุ่นวายเนาะเดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับ อ่าตอนนี้เราทำการ flushing นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาต่อวงจรการ vacuum นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานเทคนิคของช่างเจนะครับ อ่าเอาไว้สำหรับ vacuum รถไฟฟ้าไฮบริด plug-in hybrid พวกนี้นะเพราะว่าอ่าคอมแอร์นะมันเป็นคอมแอร์ไฟฟ้านะครับ น้ำมันคอมจะต้อง อ่าบริสุทธิ์นะครับ น้ำยาแอร์ก็ต้องบริสุทธิ์เช่นกันก็คือพยายามเลี่ยงความชื้นในระบบให้ได้มากที่สุดนะครับ การต่อของเจก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ต่อท่อสามทับแปดนะครับอ่าอย่างน้อยก็คือควรจะเป็นท่อสามทับแปดนะครับ ต่อระบบเนาะก็ต่อไมครอนกงไมครอนเกตตามที่ช่างหลาย ๆ ท่านทำนะครับ ก็ต่อท่อสามทับแปดเข้ามานะครับ ปึ๊บนะครับอ่าไปที่ด้าน high เลยนะครับอ่าต่อไปที่ด้าน high นะครับ อ่าส่วนด้าน low นะครับช่างเจก็จะต่อเข้ากับตัวเกจนะครับ ต่อเข้ากับตัวเกจธรรมดานะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ขันหัว copper ลงไปนะก็คือยังไม่ได้กดสอนวาล์ว ตอนนี้ ใน part ของเรื่องตัวเกจนะครับไมครอนเกจอะไรพวกนี้ทั้งสายเนี่ยนะครับ ช่างเจจะ vac ทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่าจะยังไม่กดหัว copper ลงไปนะครับ อ่ายังไม่กดนะครับยังไม่ต่อวงจรลงไปนะครับเราจะ vac ดิบนะมันก็คือ vac ผ่านท่อสามทับแปดทั้งระบบเนี่ยดูดเข้ามาเลยจะไม่ได้เกี่ยวกับตัวเกจนะครับ อ่าอันนี้คือง่ายๆนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าการ vac แบบนี้มันจะทำให้ vacuum ได้ไวจริงหรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ่าตอนนี้นะครับตอนนี้กำลังจะ สี่โมงเย็นนะครับกำลังจะสี่โมงเย็นนะครับให้ดูก่อนเนาะ สิบสามจุดห้าแปด นะครับ เดี๋ยวเปิด vacuum เลยนะครับ โอเคนะครับปล่อยให้มัน vacuum ไปนะครับ vacuum ดิบ เดี๋ยวรอให้มันวิ่งไปเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีอ่ะตอนนี้นะครับตัวไมครอนเกจนะครับช่างเจวิ่งแล้วนะครับ ห้าพัน สี่พัน แล้วนะครับเห็นไหม อ่า เป็นไงนะครับ ห้าแปดยังไม่ถึงนาทีเลยนะครับไมครอนเกจทำงานแล้วนะครับ เห็นไหม ลงแล้วนะครับ อ่าก็ปล่อยให้มัน run ไปจนถึงห้าร้อยนะครับเรามาดูว่ามันจะใช้เวลากี่นาที อ่ะปล่อยเพลินไปหน่อยนะครับตอนนี้นะครับลงมาที่สี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับสี่ร้อยหกสิบแปดแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็สี่โมงตรงนะครับก็เฉลี่ยใช้เวลาประมาณสองนาที สองสามนาทีให้ขี้เลเลยเอาห้านาที นะครับอ่ะเป็นยังไงครับเทคนิคงาน vacuum เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม vacuum นะครับอ่าถ้าเครื่องดีนะครับเครื่องมือถึงและรู้ว่ามันทำงานยังไงก็ vacuum ได้ไวนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไป อ่า calibrate ตัวนี้ก่อนนะครับ calibrate ตัว เครื่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ เรียกว่าอะไรปั่นหัว copper ลงไปกดหัวสอนวาล์วนะครับแล้วก็ให้ระบบมันดูดนะครับทำสูญญากาศในนี้นะครับอ่าทำสูญญากาศในนี้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาอ่านค่าไมครอนเกจ จริงนะครับ อ่าถ้าต้องการรู้ค่าไมครอนจริงๆนะครับควรต่อที่ ปลายสายเลยนะครับท่านจะรู้ค่าไมครอนเกจทั้งระบบโดยส่วนใหญ่แล้วรถยนต์มันจะอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย สองพันเจ็ดร้อย สองพันห้าร้อย โดยประมาณประมาณนั้นนะครับ บางคนอ่ะเฮ้ยมันต้องอยู่ห้าร้อย ถ้าเราดับเครื่องเนี่ยเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นตึ๊ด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 เลยนะครับมันไม่ใช่ห้าร้อยนะครับในระบบจริงๆนะครับในระบบย้ำว่าในระบบนะครับอ่าจะไม่ใช่ห้าร้อยจริงๆนะมันอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย เลยประมาณไม่เกิน สามพันห้าร้อย หรอกแต่มันเกิน สามพันห้าร้อย แล้วขึ้นปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแสดงว่ารั่วนะครับ อ่าตอนนี้ช่างเจทำการใส่หัว copper แล้วเนาะอ่าเรามาดูกันนะตอนนี้อยู่สี่ร้อยหกสิบเนาะสี่ร้อยหกสิบไมครอนนะครับอ่าดูค่าจริงๆของระบบนะครับมันจะอยู่ สามพันห้าร้อย เห็นไหม แหมเขาเรียกว่าค่อนข้างตรงนะครับค่อนข้างตรงนะ อ่าเห็นไหม อันนี้คือค่าจริงๆของระบบนะครับถ้าเราดึงหัว copper ออกปุ๊บเนี่ยไอตัวเลขเนี้ยมันจะอยู่ประมาณ บวกลบ อ่าสองร้อยไมครอนนะครับก็อาจจะอยู่อ่า สามพันห้าร้อย สามพันแปดร้อย อยู่งั้นมันจะนิ่งๆอยู่นะครับเว้นแต่ว่ามันมีการซึมของอากาศเข้ามาหรือว่ามีการรั่วมันก็จะเด้งสูงอันนี้คือค่าจริงๆนะครับอ่าให้ดูนะครับวิธีการแวคคัมของช่างเจมันเป็นแบบนี้นะครับเวลาเห็นเอ๊ะทำไมช่างเจแวคได้อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไมครอนแค่นั้นเองไม่ไม่ไม่ไปต่อซึ่งจริงๆมันมันได้แค่นั้นในรถยนต์มัน เก่งสุดมันก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยแหละนะเก่งสุดๆแต่ว่ามันจะเป็นรถใหม่เลยนะรถใหม่แบบประกอบใหม่เลยอะไม่มีน้ำมันคอมอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะได้ต่ำหน่อยนะครับแต่ถ้ามันผ่านการใช้งานแล้วมันก็อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย สามพัน ดังนั้นถ้าเห็นช่างเขาอยู่ทำต่อที่เกตแบบผมเนี่ยแล้วมันได้ สองพัน กว่าๆพันปลายๆไม่ต้องตกใจอันนี้คือค่าจริงๆ ส่วนตัวนี้นะครับคือค่าที่นิยมใช้กันนะครับอ่ามันก็เป็นค่าที่พอใช้เป็นเกณฑ์ได้นะครับพอใช้เป็นเกณฑ์ได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่า อ่า สมมุติว่าส่วนใหญ่มันต่อนี่เนาะสมมุติว่าหมุนวาล์วตีบหน่อยค่าตัวเนี้ยมันก็ลงลึกลงไปอีกมันก็จะไม่ได้ค่าที่แท้จริงแต่เนี้ยเรายิงสดเลยนะครับแว็กคือดูดมาจากตัวเนี้ยสดๆเลยนะมันก็จะมีความเป็น อ่าสูญญากาศ เป็นค่าที่มันเรียกว่า ดีมากๆนะครับอันนี้คืองานของช่างเจเทคนิคมันเป็นแบบนี้นะครับก็จะเห็นว่าเห็นไหมต่อเนี่ยปุ๊บแป๊บเดียวนะครับลงเลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็ปล่อยแว็กนะครับมาตั้งราวๆยี่สิบนาทีแล้วนะ ตามค่าเนาะอ่ะอันนี้ก็สองร้อยสี่สิบเก้าไมครอนนะครับอันนี้คือ ที่วัดจากเครื่องแวคคัมนะครับอ่ะวัดค่าจริงๆก็คือปลายนะครับปลายเครื่องเลยนะครับก็คือเนี่ยเห็นไหมก็คือเป็นการดูดหมดเลยนะครับก็จะอยู่ประมาณ สองพัน นะครับ สองพันเอ็ด สองพัน ถ้วนอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันมีเด้งๆขึ้นๆลงๆเพราะว่าไอ้ตามข้อต่อพวกนี้มันซึมเข้ามาได้นะครับมันซึมเข้ามาได้แว็กมากไปก็อาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมากนะครับอันนี้คือให้ดูค่าสดๆค่าจริงๆนะครับก็เรียกว่า อ่าตรงอยู่นะใกล้เคียงอยู่นะมันแค่บวกลบนิดๆหน่อยๆตรงตัวเลขตัวท้ายเนาะก็มันไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับแต่ว่า ค่าตัวนั้นไม่แพงนะครับค่าตัวไม่แพงอ่ะใครหาตัวไมครอนเกตก็ลองดูนะครับ Wipcool นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเขาบอกได้ให้ช่างเจมาโฆษณานะพอดีว่าช่างเจไปจัดมานะครับก็เลยเอามาแนะนำด้วยนะครับเอามาแนะนำเพราะอันไหนที่ใช้ดีนะครับใช้ดีใช้ได้นะครับก็แนะนำช่างเราจะได้แบบ พัฒนาไปพร้อมๆกันอ่ะมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับมาพัฒนาไปพร้อมๆกันงานช่างมันจะได้เรียกว่าไม่โดนเจ้าของรถนะครับ ว่ากล่าวว่าโอ้ยจะหลอกฟงหลอกฟันอันนี้อะไรให้ดูว่าเออเรา เรารู้ข้อมูลนะเราทำได้ดีในระดับที่เป็น อาชีพได้นะครับอ่าก็ให้เห็นนะครับก็เดี๋ยวจะไปเติมน้ำยงน้ำยาแอร์ก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะนะเติมน้ำยาแอร์ก็ ปกติปกติก็ตามสเปคนะอ้าวไม่ไม่ได้ตามสเปคเราต้องลดไปห้าสิบ ห้าสิบกรัมนะครับเพราะว่าเราจะใช้ที่เก้าสิบสองกรัมของเดโทนาเนาะ อ่ะโอเคก็เป็นเทคนิคของช่างเจแล้วกันนะครับ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคงานของช่างเจนะครับแล้วก็ขอแหละนะครับไหว้ละอย่าเรียกผมว่าอาจารย์เลยนะครับอายเขานะครับความรู้ผมมันเข้าเท่าแค่ขี้เล็บเองนะครับอ่าผมอยู่ในกลุ่ม เอ ซี Express นะครับคนรักแอร์นะครับก็ เรียกว่าน่าจะ ยังความรู้ยังค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็เทคนิคต่างๆที่ผมมามาเปิดเผยเนี่ยผม อยากให้วงการแอร์นั้นพัฒนานะครับแค่นั้นเองนะครับแต่แค่ว่ามันมันเป็นแค่เทคนิคพื้นฐานนะครับอาจจะบอกอะไรได้ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับเพราะผมเองก็ยัง baby baby อยู่นะครับอ่า ก็เอาไว้ศึกษานะครับพัฒนางานกันต่อไปนะครับ อ่าถามอาจจะถามว่าเอ๊ะ กลุ่มคนรักแอร์นะครับ มีร้านไหนบ้างในเชียงใหม่นะมีช่างเจคนเดียวเหรออ่าไม่ได้มีช่างเจคนเดียวนะก็มีช่างเจนี่แหละนะ พี เจ แอร์รถยนต์เนาะ คนหนึ่งนะครับแล้วก็มี ช่างเกมนะครับมงคลแอร์นะครับอยู่ทางหนองหอยนะครับอ่ามี พี่เก่งนะครับอนุรักษ์แอร์สถานีรถไฟนะครับ ช่างโอ๊ตนะครับทองปังนะครับทองปังแอร์ก็อยู่ทางสันกำแพงนะครับแล้วก็พี่ตีนะครับตีไดนาโมแอร์นะครับทางแม่โจ้นะครับก็อยู่เรียกว่าเป็นแต่ละร้านนะก็อยู่ในในจุดแลนด์มาร์คเนาะอ่ะเรียบร้อยกันไปหวังว่าสิ่งที่ผมทำนะครับอาจจะเกิดประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมงั้นก็ขอบคุณครับเรียบร้อยเย็นเจี๊ยบ อ่าเย็นไหมดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับช่างเจจะมาบอกเทคนิคนะหรือว่า แนะนำนะครับว่าดูยังไงนะว่าแอร์รถนั้นเย็นฉ่ำไม่ฉ่ำนะครับเพราะว่าหลายคนโดนต้มกันมาซะนะอ่าตอนออกจากร้านหรือว่าวัดโอ้ยลมส่งออกมาสามองศานะครับโอ้โหฝ้าขึ้นเลยนะครับแต่เวลามาใช้งานจริง ไม่เย็นนะครับเย็นเหนียวจักแร้นะครับอ่าเอามาให้ช่างเจลองแก้ดูช่างเจทำได้แค่ เจ็ดองศาหกองศานะแต่เอ้ยทำไมมันเย็นฉ่ำเย็นลุ่มๆนะเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับ